<laughs> วันนี้เมมยังไม่เต็มกันนะ ซอยเข้าไปจ้ะ ซอยนิ้วเข้าไปนะคะ แต่ว่าถ้าเบื่อเบื่อเหนื่อยๆก็เดินเข้ามาจองเสื้อกัน
อยากเจอใกล้ๆมาทางนี้เลยค่ะ
เย้
มาแล้วหรือเปล่าคะ ลงเสื้อลายไหม
เย้
โอ้
ถ้าเมื่อกี้น้องเข้ามาแล้วน้องเดินออกไปพี่หน้าแตกเลยนะ
ใช่ก้าวมาขาหนึ่งแล้วด้วย
<laughs> ก้าวมาหนึ่งขา คูลมาก
คูเวอร์
เมื่อ นี่คือแฟนคลับกับศิลปินคุยกัน เฮ้ยกี่ตัว ตัวเดียว <laughs> เท่มากมันแบบชิคมาก
ให้
ยังไม่หมดเสื้อยังเหลือนะเข้ามาได้เลย5